สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับครัวสไตล์แป้งนะคะ วันนี้นะคะแป้งจะพาทุกคนมาทำเมนูผัดกะเพราเป็ดค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ แป้งก็มีเป็ดพะโล้เหลืออยู่นะคะ แป้งก็เลยจะนำมาผัดกะเพราค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ แป้งฝากกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวสไตล์แป้งด้วยค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าวันนี้ต้องเตรียมอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะก็คือเป็ดพะโล้ค่ะอันนี้นะคะแป้งซื้อมากินแล้วมันเหลืออยู่นะ แป้งก็เลยฉีกเนื้อออกมานะคะ แต่ว่าด้านล่างก็จะมีส่วนของกระดูกด้วยนะคะ ปนกันค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีน้ำมันหอยค่ะ นี้จะเป็นพริกตำกับกระเทียมนะคะ ชอบเผ็ดมากใส่มาก ชอบเผ็ดน้อยใส่น้อยเลยค่ะ นี่จะเป็นใบกะเพรานะคะ ตอนนี้หน้าฝนใบกะเพราออกเยอะมากค่ะ นี่แป้งก็ล้างเด็ดเรียบร้อยเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ และซอสปรุงรสค่ะ เมนูผัดกะเพรานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการผัดกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ อันดับแรกก็จะเริ่มจากการตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แป้งก็จะใส่พริกกับกระเทียมค่ะ ที่ตำไว้ลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ ผัดกะเพราเป็ดของแป้งนะคะ ก็จะเผ็ดๆนิดนึงนะคะ เมื่อพริกกับกระเทียมหอมแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปแป้งจะใส่เป็ดลงไปผัดค่ะ จะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ เป็ดนี่ความจริงผัดไม่นานนะคะ แต่ว่านี้แป้งแช่เย็นมานะคะ แป้งก็จะผัดให้เขาร้อนๆนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะ แป้งจะเริ่มการปรุงรสนะคะ โดยการใส่น้ำปลาค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายนะคะ ประมาณปลายช้อนค่ะ และน้ำมันหอยค่ะ อีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะ แป้งก็จะเติมน้ำเปล่านะคะ ลงไปนิดหน่อยนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ทีนี้แป้งก็จะคลุกให้เข้ากันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ให้ปรุงรสชิมรสให้ถูกใจเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ รสชาติของแป้งอร่อยแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแป้งก็จะใส่ใบกะเพราค่ะ นี่ค่ะ แป้งจะใส่ใบกะเพรานะคะ ลงไปเยอะๆเลยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็อร่อยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะคลุกให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะกะเพราเป็ดของแป้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยค่ะ กะเพราเป็ดของแป้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เมนูนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าเมนูนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ แป้งฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของครัวสไตล์แป้งด้วยค่ะ วันนี้แป้งขอตัวลาไปกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ